สิงห์เติบโตขึ้นมาพบและสัมผัสกับแน็กกี้เดอะคอมเมดี้ครับ รับบทบาทเป็นราชบุตรคชสิงห์ โดยมีขุนวรเป็นพี่เลี้ยง ขุนศึกวีรเสน เป็นราชครูฝึกฝีไม้ลายมือ เขาหารู้ไม่ว่าเขาคือสายเลือดของวีรเสน
ฮัลโหลฮัลโหลถอยบังคมพระองค์ท่านไปเถอะค่ะ
องค์จอมกษัตริย์ชาสิงห์ พระใหญ่ยิ่ง ด้วยเกียรติยศ เป็นมือปราบสร้างภาพพจน์ ศัตรูสลด พ่ายแพ้ ไอเรื่องผู้หญิง ขอปฏิเสธ เพราะเกลียดด้วยเพศอ่อนแอ
ถวายบังคมพระองค์ท่าน คชสิงห์พระเจ้าค่ะ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ จากครอบครัวเอนาแล้วก็เอพีด้วยนะครับ ขอบคุณ นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาติดตามชมกันหนึ่งเดือนเต็มๆที่เราทำการแสดงกันอยู่ที่นี่นะครับ วันนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายของวิกสโนว์โดนัทนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันทีวันที่
ด้วยวันนี้ข้าพเจ้า
4ด้วยวันนี้
คชสิงห์ ลูกขององค์สังฆทัต ข้าคชสิงห์ ผู้ที่ฟ้าส่งมาเกิด
ในโรงช้าง เคยไปโรงช้างของฉันตอนที่ก่อนขึ้นเฝ้า
อย่าปากดีกับกูไอ้คุณวอน
รับได้กล่าว
คนอย่างกูชี้นก
เป็นนก
ชี้ไม้
เป็นไม้
<laughs>
เปียแชร์ได้ที่หัวเราะ
เฮ้ย
เอาใจพูดเอาใจ
มึงอย่ามาตลกกับกู
แต่อยากให้อารมณ์
เหนือฟ้า
ยังมีฟ้า
เหนือมาม่า
ยังมีไวๆยังมีหม้อ
เหนือไห
หม้อเราต้องตีเพราะเป็นหม้อดิน
ไอ้คุณวอน
รับได้กล้า
กูถามอะไรมึงสักอย่างหนึ่ง
ถามกี่อย่าง
ตอบคำถามกูมา
ได้เลย
ควายเนี่ยคนเลี้ยงไม่ทำอะไรวะ
ควายมันไปไถนาดิ
ควายเขาไม่ได้เลี้ยงไว้ไถนา ทายควายเขาเลี้ยงไว้กินไข่
เฮ้ย ควายเรียกว่าไถนา
เลี้ยงไว้กินไข่
ไถนา
กูบอกว่ากินไข่ก็กูบอกว่ากินไข่ไอ้ควาย
ไถนา
ควายเลี้ยงไว้ทำไม
กินไข่ แดกเข้าไปยังไงวะน่ะ
และไก่เขาเลี้ยงไว้ทำไมวะ
ไก่เขา นี่เลยแหละอันนี้ถูกแล้วกินไข่
ไก่เขาเลี้ยงไว้ไถนา
กินไข่ ไก่เขาเรียกว่ากินไข่งง
กูบอกว่าไก่เลี้ยงไว้ไถนา
กินไข่
ไถนา
กินไข่
กูบอกว่าไถนา
ใช่มันเลี้ยงไว้ไถไข่เฮ้ยไม่ใช่เลี้ยงไว้กินไข่ เดี๋ยวไถไข่มารวมมาไถนาแล้วกู
เอาเลยขุนวร
รับได้เก้า
ทุกๆวันนี้เนี่ยข้อกังขาไม่มีในตัวกู ไอ้อีหน้าไหนก็รู้ว่าภายในเมืองนี้ใครเป็นคนเก่งที่สุด
ใครต้องหาลิเกคณะฝั่งนู้นมาเล่นคู่กับเราวะน่ะอ๋อไม่ใช่เว้ย นั่นก็ถ่ายรูปมาดูเวลาเขาจะเล่นลิเกกัน
ไม่เขาต้องลาไอโน่ไปถ่ายหนังพวกนี้ไง
ใครอ่ะ
ไอโน่ไปถ่ายหนังพวกนี้
โอ้ยไปเอาจงเอาใจไอ้โน่นนั่นน่ะ
มึงก็ถ่ายเองอยู่เลยนะ
กูถ่ายกูยังอยู่นะไม่มีใครไปถ่ายรูปกูบ้างเหรอ พรุ่งนี้ผมก็ถ่ายหนังเหมือนกันนะครับเรื่องคุณชัยใหญ่
ทุกวันนี้ไม่มีข้อกังขาแม้แต่นิดเดียว
รับได้เก้า
มัวมาราชมนตรีต่างรู้ดีว่ากูโคชสิงห์เนี่ยเป็นผู้ที่เก่งกาจที่สุดในเมืองนี้
ถูกต้องพระเจ้าค่ะ
หาว่ามีใครได้เก่งกาจมากกว่ากูไหมจริงไหมขุนวร
ยังมีอีกหนึ่งคน
ยังมีใครอีกวะ
ภายในเมืองนี้เราทหารน้อยใหญ่ไม่มีใครสู้พระองค์ท่านได้แต่ยังมีอีกหนึ่งคน
ใครที่สู้กูได้
ที่เก่งกว่าพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
มึงเล่นพูดมา
นั่นก็คือ ขุนศึกวีรเสน
ไอ้วีระเสนอย่างนั้นเหรอ
พระเจ้าค่ะ
ไอ้วีระเสน อีกชาติกบฏ ครบ20 ปีกูต้องฆ่ามัน เพราะฉะนั้น ก่อนที่กูจะฆ่ามัน กูไม่อยากมีตาบาปว่าคนอย่างกูแพ้ไอ้วีระเสนมึงจงเรียกตัวไอ้วีระเสนออกมา
วีรเสนขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านบัดเดียวนี้ รอสักครู่
ได้ยิน ดำรัส ตัดให้ขึ้นเฝ้า โอรสลูกเรา คชสิงห์ ได้ยิน ดำรัส ตัดให้ขึ้นเฝ้าโอรสลูกเราคชสิงห์ กลายเป็นโอรส ใหญ่ยิ่งคนจับขึ้นหิ้งไว้ในห้อง แท้จริงเจ้าคือก้อนอิฐ แต่คนเอามาปิด แผ่นทอง
มันมาแล้วพระเจ้าค่ะ ถวายบังคมท่านราชครู
หม่อมฉันวีระเสน
พระเอกณัฐพงศ์รับรางวัลด้วย พระเอกณัฐพงศ์ลูกอ่างทองเชิญรับรางวัลด้วยครับ
ขอบคุณ
พระเอกณัฐพงศ์ลูกอ่างทอง
ขอบคุณ NP ด้วยนะครับ
เมื่อปีประมาณ 56 57 นะครับทีมงานของพระเอกณัฐพงศ์ได้ประชันกับทีมงานพระเอกชยามิตรชัยนะครับที่ศาลเจ้าพรหมจังหวัดอยุธยานะครับไม่น่าเชื่อว่าครั้งนั้นจะเป็นครั้งสุดท้ายในคณะเขานะครับ
หม่อมฉันคุณศึกวีระเสน ถวายบังคมองค์คชสิงห์ด้วยพระเจ้าค่ะ
หายใจร่วมกับมึง กูยังสีเสเอียง ที่กูเรียกมึงมา
ราชครู
กูไม่ได้เห็นหน้ามึงหรอกไอ้ราชครูวีระเสน แต่ที่กูได้เรียกมึงมาในวันนี้ เพราะต่างทหารหารทุกคน มีข้อกังขาในตัวกู แม้แต่ทหารชั้นปลายแถว ก็ยังพูดกันหนาหูว่าคนอย่างกูคชสิงห์นั้น สู้มึงไม่ได้ไอ้วีระเสน เพราะฉะนั้น กูจะทำให้ทุกอย่าง มันกระจ่างแจ้งแถลงไข ทำให้รู้ว่ากูคชสิงห์เนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งไม่ใช่มึงวีระเสนจงจับดาบแล้วมาสู้กับกูคชสิงห์
วีรเสน
เก้าหม่อมฉันไม่สู้พระเจ้าค่ะ
เฮ้ยทำไมวะ
ทำไมมึงถึงไม่สู้
หม่อมฉันไม่อยากจะสู้พระเจ้าค่ะ
ทำไมมึงถึงไม่อยากจะสู้
เพราะหม่อมฉันสู้ไม่ได้พระเจ้าค่ะ
ทำไมมึงสู้ไม่ได้
ก็เพราะไม่อยากจะสู้ไงพระเจ้าค่ะ
มึงไม่อยากจะสู้ไอ้
เฮ้ยพวกท่านใจเย็นก่อนวีรเสนสู้เขาดิวีรเสนสู้เขาไปเราเชื่อฝีมือของราชครูระดับพระการแล้วพระองค์ท่านไม่ถึงราชครูสอนเข้ามามันจะสู้ไม่ได้อะ
อย่าขำไอ้เหี้ยอย่าขำนี่แมว
เล่นตีนเขาดิเขาเป็นพระเอก
จริงจังอ่ะ แล้วมึงมานั่งขำอะไรจริงจังเล่นหรือเล่นจริงจังอยู่
เขา กำลังพยายามจะ
มึงก็ต้องยุเป็นธรรมดาอยู่แล้วมึงจะขำดิว่าจริงจังดิ
มึงอย่าขับดิ
ขับที่อะไรคนไม่ใช่รถจะไปขับกันยังไง พระองค์ท่าน ราชครูสู้เลยเชื่อเราคุณสู้เลย
ไอ้วีระเสน กูไม่ได้เรียกมึงมาเพื่อล้อเล่น
พระเจ้าค่ะ
หยิบดาบมาสู้กับกู
หม่อมฉันไม่สู้
ทำไมมึงถึงไม่สู้
เพราะไม่อยากจะสู้
ทำไมมึงถึงไม่อยากจะสู้
พระองค์สู้หม่อมฉันไม่ได้
มึงสู้ไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยวีรเสน นี่มันมากไปแล้วพระองค์ท่าน
หยิบดาบขึ้นมา มึงเปรียบเหมือนเรือ ใกล้ฝั่งแต่กูนั่นคือ ลูกโต
สงสารคนดู
กูเปรียบเหมือนสิง มึงสงสารคนดูทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ เขาดูลิเกเดี๋ยวเขาง่วง
ยังไม่ง่วงมึง3 ทุ่มกว่าเอง
อ๋อ
มึงเปรียบเหมือนเรือเกยตื้น
ราชครู
แต่กู นี่มันคือลูกโต
สู้ครับ
กูเปรียบเหมือนสิ่งที่ยิงยโส มึงมันเสือโง่ควรรู้ถึงมึงจะเคยเป็นเสือ แต่ก็ ไม่เหลือลายแล้ว
ใจเย็นๆพระองค์
ตัวมึงจงเก็บเขี้ยวแก้ว ไว้กัด กับแมวมาหมู กูเป็นศิษย์มึงก็ต้องเสียว กูจะหักเขี้ยว คงคู่
ราชครู ท่านต้องสู้แล้วนะเพื่อศักดิ์ศรีของราชครูอะ ไม่ได้ที่ราชครู ให้ต้องเสียชื่อของเรานะราชครู
นั่งใจเต้น หลัง น้ำตา
เสียดายป้ายคณะ ของ
ฟังลูกมันด่าเสียงดัง
เสียงมาก
มันถึงที่สุด จะหยุดยัง
มาตรฐาน
เห็นที่กูจะนั่ง กันไม่อยู่
ขึ้นคีย์สูง
กูสร้างให้เกิดแต่มึงทำให้กุ้ม
ชี้หน้ากูเหรอ
เสียแรงพออุ้ม
จะไปชี้หน้าเขาสิ
เจ็บเอว
ท่านราชครู
ไอ้ลูกเลว มึงดื้อรั้น
ใจเย็น
วิญญาณฟ้าลั่นสิงสู่ สายเลือดที่โยนเข้าโลงช้าง กลายมาเป็น กำลังฟ้าลั่น
นาสิกนะ มีนาสิกนะ พระเอกเก่าอะ
มึงส่งน้ำเสียงเพียงสั้นๆให้พ่อของมัน นั้นสู้ อยากจะตัดหัวมึงให้กระเด็น
จับดาบขึ้นมา
แต่เสียดายที่มึงเป็น ลูกกู
วีรเสนถ้าจะไปพูดอย่างนั้นนะเดี๋ยวความมันจะแตกนะ ตอนมาเมืองกูทำไมรูปร่างดีกว่านี้วะ วีรเสน
ปรบมือดังๆกันสักที
มึงเรียกพวกไอ้วีรเสนไอ้วีรเสน
นี่มึงเรียกพวกเหรอ
วีรเสน
ปรบมือดังๆกันสักที จะเตะปากไอ้แม็กกี้ให้ดู
ใจเย็น วีรเสนไอ้เรื่องแม่เอ้ยมากูไอ้เรื่องอะไร ไอ้วีรเสน ใจเย็นๆนะพระองค์ท่านออมมือนะพระเจ้าค่ะอย่าไปทำอย่างเขานะ ทำไมต้องเกิดเรื่องเกิดราวนี้มาในเมืองเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยวีรเสน วีรเสนหยุด วีรเสน ที่อยู่ตรงนี้ก่อน
กูร้อน
พระเจ้าค่ะ
ทำไมมึงไม่ถูพื้นดีๆกูเลื่อนมึงเห็นหรือไง
ผมก็เสียของพระเจ้าไทย
มึงต้องถูพื้นดีๆก่อน
เกี่ยวเสียจะทำให้รู้สึก วีรเสนต้องสู้นะต้องสู้เป็นกำลังใจให้ท่านเลย
มันเป็นอะไรไอ้ขุนวร
ไม่ได้เป็นอะไรหรอกเห็นท่านแบบรัวจะฆ่าแบบ ท่านต้องสู้นะก็ท่านทำแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านสู้เลยพระเจ้า
ถูกันมึงถูกัน
ทูนี่ เชิญพระเจ้าค่ะ
วันนี้ กูจะต้องเด็ดหัวมึงให้ได้ไม่ไหว
ใจเย็นๆนะพระองค์ท่าน อย่าไปทำอะไรเขา เฮ้ยไปไปท่านก่อนเดี๋ยวไปถึงไปใจเย็นๆใจเย็น พระองค์ท่านอย่าเพิ่งไปทำอะไรเขา เฮ้ยเดี๋ยวพระองค์เดี๋ยว อะไรเฮ้ยเดี๋ยวดิ พระองค์ เฮ้ยเดี๋ยว เป็นเหี้ยเลย
ไอ้วอน
ท่านวีรเสน เป็นยังไงบ้าง เราเป็นห่วงท่านเหลือเกินวีรเสน
ไอ้คุณวัน มึงเตะหน้ากูทำไม
ของท่านเตือนสติพระองค์ท่าน
มึงเตือนสติกูเรื่องอะไร
พระองค์ท่านนั่งพักก่อนพระเจ้าค่ะใจเย็นๆก่อน
มึงไปเตะพระองค์ท่าน
ท่านวีรเสน เรารู้เรื่องราวทั้งหมดว่าเด็กคนนี้คือใครท่านวีรเสน ผมจะไม่ยอมให้ท่านตายนะ
แล้วมึงไปตบเขาจะสิงได้ไง
ก็เตือนสติเขาไงถ้าเกิดเราไม่ตอบท่านก็ต้องตายท่านวีรเสน
ขอบใจเจ้ามาก
ท่านวีรเสน เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้แล้ววีรเสนต้องกลับไปติดคุกเหมือนเดิมท่านวีรเสนไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวให้ทหารเอาม้าไปถวายท่านเหมือนเดิม ตรงนี้เลย พระองค์ท่านใจเย็นก่อน
มึงห้ามกูทำไม
ต้องห้ามเนี่ย
มึงบอกกูมาเหตุผลไม่เพียงพอไปตัดหัวมึงคุณวอน
พระองค์ท่านฟ้าลั่นพูดไว้ยังไง
พูดว่ายังไง
พระองค์ท่านจะฆ่าวีรเสนได้ต่อเมื่อพระองค์ท่านอายุครบ20 ปีนี่มันอีกแค่ไม่กี่วันอายุถึงจะชน20 ปีนะพระองค์ท่าน
ขอบใจมึงมากคุณวอนที่เตือนสติกูโคชสิงห์
ไม่ได้ผิดกฎ
หาเป็นเช่นนั้นกูต้องผิดต่อคำพูดของพระบิดาไหม
พระองค์ท่านจะโกรธ
เอาอะไรวีรเสน ถ้าหากว่าไม่ได้สหายกูขุนวอนหัวมึงขาดไปแล้ว อีกไม่กี่วัน จะเป็นวันที่กูมีความสุขที่สุด จะเป็นวันที่กูหายใจโล่งจะเป็นวันที่กูมองอะไรและสบายตา เมื่อกูอายุครบ20เมื่อไหร่แล้วก็ กูโคชสิงห์ จะตัดหัวมึงเป็นคนแรกไป
ท่านวีรเสน อย่าไปใกล้เขาวีรเสนเวลาโมโหชอบจูบ
พระองค์จำเอาไว้นะพระเจ้าค่ะ
ท่านวีรเสนไปรับรางวัลก่อน
เดี๋ยววีเรเซรับรางวัลก่อนนะแม่ ขอบคุณ
อย่าอำมันดิเดี๋ยวมันขำจริงจังวันนี้ให้มันเล่นจริงจัง
เวียเสียงที่อะไรก็ตุ้มมาติ้งตูดงอนครับเลย
ตัวฝึกมาเลยนะเนี่ย
ตัวหันเลย
มันฝึกตัวนี้เลย
เหรอ
ตั้งใจให้เขาเล่นตัวนี้เลย
แม่
โอ้เดี๋ยวมึงเนี่ยไปทำให้มันเคยตัวเนี่ย
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันก็รับงานเปิดป้ายกันนะ
ขอบคุณ เดี๋ยววันที่4พบ กันที่ลพบุรีนะแม่ผมเป็นพระรอง พระองค์พระเจ้าค่ะจำเอาไว้ วันใดที่หม่อมฉัน ถูกพระองค์ประหารชีวิต
อย่าสมกึก
วันนั้นแหละพระองค์จะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต
วีรเสน คำพูดท่านช่างเด็ดขาด
กูเลยจะเสียใจเพราะตัดหัวมันมีแต่จะดีใจซะมากกว่า
พระองค์ท่านไปมองเขาเมื่อกี้
ทำไม
วีรเสนพูดเสร็จว่าไง
ถ้าหากกูตัดหัวมันกูจะเสียใจตลอดชีวิต
พระองค์ท่านจะเสียใจตลอดชีวิต
มันคงเหนื่อยมันเลยจะสู้กับกูเลยไม่มีแรงมันหัวเลย
เหนื่อยล้ามาทั้งตัว
กูน่ะเบื่อ
ทำไงอ่ะ
พวกมึงเนี่ยห้ามเมตัดหัวสิ้นเรื่องเส้นราวผิดก็คือผิดก็ปล่อยมันไปดิ
พระองค์ท่านก็รู้ว่าเสด็จพ่อฟ้ารั่นของพระองค์ท่านคำไหนก็คือคำนั้น
งั้นมึงต้องเป็นคนรับผิดชอบ
ให้ทำยังไง
พากูเข้าไปในป่าไปยิงสัตว์ไปล่าสัตว์ไปพักอ้างแรมที่นู่น
ได้เลยพระเจ้าค่ะ
ไปกับกู
ก็ท่านจะพาไป